แม่เราเอาเอาอันนั้นหันมา หันมา
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่เจอกันค่ะ เอา เอาเรียนเลย
ไปไหน ไป
อืม
น้องๆไปแล้วนู่นน้องๆไปแล้ว น้องดวงไปแล้วนู่น
มา มา
มาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะ มา มา
แม่ลองดู แม่ลองดูคุณว่ายน้ำได้ แม่ลองดูคุณว่ายน้ำได้
ฮะ
ลื่นลื่น
พ่อหอบเลยพ่อ
โอ้ไม่ไม่ไม่นี่ แม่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 เราเอากล้องหันไปทางนั้น แม่เราเอากล้องหันไปทางนั้น ดูกาแฟแล้วก็ปีโป้
ไหนกาแฟ ไหนกาแฟกับปีโป้
นั่น
หนูเกาะนู่น
กาแฟกาแฟก็อยู่ตรงนั้น
ดูพ่อล้วนทำอะไรนะคะแม่แม่พ่อล้วนทำอะไรนั่น ฮะ ไม่ต้องเกาะขาแม่แก้วไว้ แม่แก้วจะไปใช่ไหม คิดถึงแม่แม่ละสิแม่แก้วคิดถึงป่าละสิ แม่อยู่นี่แหละมาแล้วก็เล่นให้สมใจเลย
เอาเอา เอาเออ เอานอนลง เอาลง นอนลง เออนอนลง
เออพี่รุ่ง
นอนลง เออนอนลง
<laughs> ลูกว่าพ่อเล่นน้ำไหม <laughs>
เออ อ่ะอ่ะอ่ะเออเออ เฮ้ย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  มาเร็ว มา มา
แม่เห็นเขาทำ
มา
ว่ายน้ำได้
มา เอาไป ไป ไป
เฮ้ย
ไป
มันมาตรงนี้ นี่ นี่ก่อน
เอาลงเลย เอาลง เอาลงเลย เอาลง เอาลงเลย
ไปตรงนั้น
เอาลง มา
พอล้วนพอล้วน
เออเดี๋ยวไปไหน
ไปแล้วแกจะไปแล้ว
ร้อน แต่กางเกงยังร้อนได้เลย
มามามา
อากาศร้อนเงี้ย
โอ้ยหนู
เฮ้ยถอย
ดูตัวหนูจะแห้งอยู่แล้วนี่ว่ายน้ำก็ยังแห้งเหมือนเดิม
ถอย มา มาแล้ว มา มา มาเอา มา
มา
มา มาแล้วมา มา มา มาแล้ว มา มา มาแล้ว มาแล้ว
พ่อเป็นลมแล้วน้องลุง เออพ่อเป็นไร ฮะถามสิพ่อเป็นไร พ่อเป็นไรนั่น หืม พ่อเป็นไร <laughs> ฮะ สงสัยลุงทำพ่อแน่นอนพ่อเป็นไรอ่ะ พ่อเป็นไรนะ
ไม่กลัว
โอ้ย
พ่อล้วนก็สนุกนะคะแม่ ได้ยินเสียงแม่ๆด้วย ไหนมันมาเล่นตรงนี้สิ ไม่ได้มาเล่นทรายนานแล้วพี่รุ่ง ดูดูพี่รุ่งค่ะ พี่รุ่งทำอะไรนะ ดูหมูอ้วนทำอะไร น้องดวงเห็นพี่รุ่งทำอะไรลูก
มามามา มาถอย ถอย
ไดมอน
ถอย ถอย ถอยไปเล่นนู่น
เล่นฝั่งนี้มอน นะอย่าเล่นฝั่งโน้นมาเล่นฝั่งนี้
เล่นตรงนู้นไป
มอน เล่นฝั่งนี้แม่มองเห็น
ฝั่งไหน
นี่เล่นทางนี้แม่มองเห็น
พ่อ พ่อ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 
ฮะ
พ่อลองดูนี่ พ่อดูนี่
เออ น้ำไม่ลึกจะไปกระโดดทำไมน่ะนะ ไม่เจ็บขาเลย แต่ก็ พูดแต่ป้าไว้
ไม่นี่ เดี๋ยวก่อนนะ
อ่า อ่า เออ
ไปมา
เออ
พ่อ พ่อนี่คือคนตาย
แม่ร้อนกับเขาเลยเดมอน
พ่อ พ่อนี่คือหลอก
เออเหนื่อย เออเหนื่อย เออเหนื่อย
อ่า อ๋อเป็นยังไงบ้าง
โอ้ย
เป็นยังไงบ้างพ่อ
โอ้ยอยากแช่น้ำเย็นๆบ้าง
น้ำเย็นๆแช่แช่
แช่ขาก็ได้ไม่เป็นไร ให้แค่ขาก็เอา
แม่ลองดูนี่
ร้อนอ่ะ
เออ
ดูเดมอน พอร้อนค่ะแม่ น้องเดมอนค่ะ
เออ
สวยสวยไหว ลอยตัว
เออ เออ
ลอยตัว
อ่า อ่า
ลอยตัว
อ่า เออ
เอาลอยตัวไหนให้ทำลอยตัวสิทำงั้นเหรอ
อ่าโอ้ สบายขึ้นเยอะ
มันไฟขึ้นเยอะ
เออ
โอ้ยเย็น
เอ้ยเอ้ย
แม่แก้ว
โอ้ โอ้สายสายสีก
ใช่
สายเสกแม่แก้ว
เจ็บไหมนะ
แน่
เออ
อืม
เออ เออ เออ
เอ้ยสวยงามดีนะ สวยงามดีนะ พ่อ พ่อนี่คือการปั่น
ช้าง ช้างสามเดือนมาหัดว่ายน้ำ
ช้างสามเดือนหัดว่ายน้ำ นี่คือการลอยตัว
ไหนลอยตัวให้ดูสิ โอ้แม่แก้วโอ้ยเอ้ยแม่แก้วไม่ดูลูกเลย
โอ้
โอ้
แม่แก้วไม่ดูน้องดวงเลยแม่แก
ลูกเสียงล้ง
ว
ลูกเสียงลงอ่ะ เสียงน่ารักดีนะ
นั่น เสียงใครอ่ะ
เสียงเสียงน้องดวงใจไง
เสียงน้องดวงใจเหรอไม่ใช่เสียงน้องรุ่งเหรอ
เสียงน่ารักดีนะ แต่หนูเห็นอะไรแดงๆอ่ะ
อย่างนั้นลุง
เสียงน้องรุ่ง
ไม่เสียงเออตัวนั้นแหละเมื่อกี้
น้องดวงใจ
เสียงแบบหลงมาก
เสียงแบบหลงมากเสียงน่ารัก
ใช่ เสียงน่ารักดีเนาะ
อืม
และนี่คือการลอยตัวของชุดว่ายน้ำ
ไหน สนุกเลย ดูค่ะ
เอ เอ
<laughs> ดูดูดูสามสาวยืนอ่าดูพ่อล้วนอาบน้ำค่ะน้องรู้ว่าหนูพ่อหนูอาบด้วย หนูอาบด้วยพ่อ เล่นน้ำด้วย
หายใจออก
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยว
ไปแล้ว
ไปไหน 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 โอ้ กาแฟเฮ้ยเดี๋ยวถอย
ไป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 
เออ ถอย ถอย เออ
ไปไหนนั่น
ถอยถอย
ทุกคนมองเห็นทุกคนจะเห็นเสื้อผ้า
ถอย
โอ้ยแม่แก้ว วนตามไม่ทันนะเนี่ย
ถอยดู ถอยถอย ถอย ถอย มามามานี่